สวัสดีครับก็เจอกันอีกครั้งนะฮะคราวนี้เป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแรงทางไฟฟ้าดูบ้างนะครับเป็น example นะฮะหรือตัวอย่างที่ 21-4 นะฮะโจทย์เขาบอกอย่างนี้ครับจุดประจุ Q1 Q2 แล้วก็ Q3 นะฮะขนาด2ไมโครคูลอมบวก2ไมโครคูลอมแล้วก็บวก4ไมโครคูลอมตามลำดับนะฮะ วางอยู่ที่ตำแหน่ง x y เท่ากับ0 0.3 แล้วก็0 ลบ 0.3 แล้วก็ 0.4 0 นะฮะตัวแรกเป็นตำแหน่งในแนวแกน x ตัวหลังของวงเล็บก็คือเป็นตำแหน่งในแนวแกน y นะฮะตามลำดับเขาบอกว่า จงหาแรงลัพธ์ทางไฟฟ้าที่กระทำต่อจุดประจุ Q3 ก็เป็นไงฮะ ลองดูครับ solution วิธีการก็เป็นไงฮะ เพื่อให้ ง่ายต่อการพิจารณาเราก็อะไรครับตั้งแกน x แล้วก็เป็นไงฮะแกน y เพื่อแสดงตำแหน่งของจุดประจุทั้งอะไรครับ3ตัวนั้นถูกต้องไหมฮะเป็นไงฮะจุดประจุตัวแรกอยู่ที่ตำแหน่งไหนครับ โจทย์เขาบอกว่าจุดประจุ Q1 อยู่ที่ตำแหน่งอะไรฮะ x เท่ากับ0ถูกต้องไหมฮะอันนี้เป็น y อันนี้เป็นอะไรฮะแกน x x เท่ากับ0 y อยู่ที่ 0.3 เพราะนั้นก็ให้จุดนี้เป็นจุดอะไรฮะ Q1 จุดประจุ Q1 โอเคนะฮะ จุดประจุ Q2 เป็นไงฮะจะอยู่ที่ตำแหน่งอะไรครับ0ลบ 0.3 ถูกต้องไหมฮะแล้วก็จุดลงไปตัวนี้ก็จะเป็นอะไรฮะ Q2 ในขณะที่ จุดประจุ Q3 เป็นไงฮะก็จะอยู่ที่ 0.4 กับ 0 ถูกต้องไหมฮะจากนั้นเป็นไงฮะเนื่องจากแรงระหว่างประจุเป็นไงฮะจะอยู่ในอะไรฮะ จะอยู่ในระหว่าง2ประจุนะฮะแรงระหว่างจุดประจุ2ประจุจะอยู่ในแนวอะไรฮะแนวเส้นตรงที่ลาก ระหว่างทั้ง2จุดประจุนั้นถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ลากอะไรฮะลากเส้นตรงเชื่อมระหว่างอะไรครับ จุดประจุทั้งอะไรฮะ2ตัวนั้นนั่นเองโอเคนะฮะเนื่องจากอะไรฮะประจุ Q1 เป็นบวกประจุ Q2 เป็นบวกประจุ Q3 เป็นบวกเพราะนั้นเป็นไงฮะ แรงที่อะไรครับ Q1 กระทำกับ Q3 ก็จะเป็นแรงที่อะไรฮะผลักให้อะไรฮะผลักให้ Q3 ห่างออกมาจาก Q1 เพราะนั้นเป็นไงฮะวิธีเราเขียนทิศทางของแรงก็คือเราก็จะเขียนกระทำที่จุดอะไรฮะจุด Q3 แล้วก็ดันอะไรฮะ Q3 ออกมาจาก Q1 แรงนี้ก็จะเป็นอะไรฮะแรง F ที่ Q1 กระทำกับ Q3 ในขณะเดียวกันเป็นไงฮะในกรณีที่เราพิจารณา Q2 กระทำกับ Q3 ก็จะได้ว่าอะไรครับเนื่องจากเป็นประจุบวกทั้งคู่เพราะนั้นก็จะเป็นแรงผลักเช่นเดียวกันเพราะนั้นเป็นไงฮะ F ตัวนี้ก็จะเป็น F ที่ Q2 กระทำกับ Q3 เป็นอะไรฮะเป็นแรงผลักประจุให้ Q3 ออกห่างจาก Q2 นั่นเองถูกต้องไหมฮะจากนั้นเป็นไงครับ เราใช้สมการตัวไหนฮะสมการที่เราใช้ในการคำนวณเราก็จะใช้สมการ F อะไรฮะ แรง ระหว่างประจุไฟฟ้าก็จะมีค่าเท่ากับ K อะไรฮะ Q อะไรฮะ Q1 Q2 หารด้วยอะไรฮะ R ยกกำลัง 2 K คือค่าคงที่มีค่าเท่ากับ9คูณอะไรฮะ10ยกกำลัง9หน่วยเป็นอะไรฮะนิวตันอะไรครับ เมตรยกกำลัง2ส่วนด้วยอะไรฮะคูลอมยกกำลัง2นั่นเองโอเคนะฮะในขณะที่ Q1 กับ Q2 ก็คือขนาดของประจุที่เราพิจารณานั่นเองในขณะที่ R ยกกำลัง2ก็คืออะไรฮะ ระยะห่างระหว่างประจุเพราะนั้นเป็นไงฮะถ้าพิจารณา Q1 กับ Q3 เราจะพบว่าระยะห่างระหว่างประจุตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับค่า R ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรฮะ รากที่2ของอะไรฮะระยะในแนวแกน x ก็คืออะไรครับ 0.4 ยกกำลัง2บวกด้วยอะไรฮะระยะทางในแนวแกน y ก็คือ 0.3 ยกกำลัง2ถูกต้องไหมฮะ ค่านี้เป็นไงฮะก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับรูทอะไรฮะ คำนวณออกมาก็จะได้เป็นรูท 0.25 ถ้าถอดรูทออกก็จะเป็นอะไรฮะ 0.5 นั่นเองเพราะฉะนั้นระยะ r ก็คือ 0.5 เนื่องจากอะไรฮะ รูปเป็นรูปที่สมมาตรเพราะนั้นเป็นไงฮะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันระยะทางในแนวแกน x เท่ากับ 0.4 ระยะทางในแนวแกน y เท่ากับ 0.3 เพราะนั้นเป็นไงฮะ r ก็มีค่าเท่ากันก็คือ0รากที่2ของ 0.4 ยกกำลัง2บวก 0.3 ยกกำลัง2ก็จะได้เป็นอะไรฮะ r ก็มีค่าเท่ากับ 0.5 เช่นเดียวกันจากนั้นเป็นไงฮะเราก็แทนค่าเข้าไปในสมการเราก็ได้ F ที่อะไรฮะ Q1 กระทำกับ Q3 ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับค่า K ก็คือ9คูณอะไรฮะ10ยกกำลัง9คูณขนาดของประจุของ Q1 ก็มีค่าเท่ากับ2อะไรฮะไมโครก็คืออะไรครับไมโครก็คือ10ยกกำลังลบ6คูลอมถูกต้องไหมฮะคูณด้วยอะไรฮะประจุ Q1 มีค่าเท่ากับ2คูณ10ยกกำลังลบ6คูลอมในขณะที่ประจุ Q3 มีค่าเท่ากับอะไรครับ4ไมโครคูลอมถูกต้องไหมฮะเปลี่ยนไมโครเป็นลบ6ก็เป็น4คูณลบ6คูลอมหารด้วยอะไรฮะหารด้วย r ยกกำลัง2ค่า r ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็มีค่าเท่ากับ 0.5 ทั้งหมดยกกำลัง2ถูกต้องไหมฮะจากนั้นเป็นไงฮะ คำนวณออกมาเราก็ได้ว่า F อะไรฮะ Q1 กระทำกับอะไรครับ Q3 ก็มีค่าเท่ากับอะไรฮะ ค่าที่คำนวณได้ก็คือ 0.2 แล้วฮะ88นิวตันนั่นเองโอเคนะฮะจากนั้นเป็นไงฮะเราก็หาอะไรครับ แรงที่อะไรฮะ Q อะไรฮะ แรงทางไฟฟ้าที่อะไรฮะที่ Q2 กระทำกับ Q3 เราก็ได้ว่าอะไรฮะ ก็มีค่าเท่ากับ K Q อะไรฮะ Q2 คูณ Q3 หารด้วย R ยกกำลัง2 K ก็คือ9คูณอะไรครับ10ยกกำลัง9คูณด้วยอะไรฮะ2คูณอะไรครับ10ยกกำลังลบ6ถูกต้องไหมฮะคูณด้วยอะไรครับ4คูณ10ยกกำลังลบ6ค่านี้ก็คือค่าของ Q2 ค่านี้ก็คือค่าของ Q3 ถูกต้องไหมฮะค่านี้ก็คือค่า K ค่าคงที่หารด้วยอะไรครับหารด้วย R ก็คือ0. อะไรฮะ 0.5 ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นแรงที่อะไรครับ Q2 กระทำต่อ Q3 ก็มีค่าเท่ากับ0. อะไรฮะ288 นิวตันเช่น เดียวกันโอเคนะ เมื่อเราได้ขนาดแล้วจากนั้นต่อไปเราก็พิจารณาอะไรฮะพิจารณาทิศทางของ แรงที่กระทำต่อประจุ Q3 เราก็จะพบว่าอะไรครับ จากรูปเราจะพบว่าอะไรฮะเราจะพบว่าเราทราบค่ามุมนี้ถูกต้องไหมฮะเมื่อเราทราบค่ามุมนี้เราก็จะทราบค่ามุมนี้ถูกต้องไหมฮะความรู้ม.ต้นก็คือมุมอะไรฮะมุมตรงข้ามมุมแหลมก็จะมีค่าเท่ากันเมื่อทราบค่ามุมเซตาตัวนี้ก็จะ เราก็ทราบค่ามุมอัลฟาเช่นเดียวกันเมื่อทราบค่ามุมอัลฟาตัวนี้ก็จะทราบค่ามุมอัลฟาตัวนี้เช่นเดียวกันเพราะเป็นอะไรฮะด้านตรงข้ามมุมแหลมนั่นเองแต่เนื่องจากอะไรครับ รูปนี้เป็น รูปที่สมมาตรถูกต้องไหมฮะขึ้นไปตามแกน x เท่ากับบวก 0.3 ไปตามแกนโทษนะฮะขึ้นไปตามแกน y เท่ากับบวก 0.3 ขึ้นไปตามแกน x เท่ากับ 0.4 ถูกต้องไหมฮะในขณะที่อีกรูปหนึ่งค่ามุมอัลฟาคือลงไปตามแกน y เท่ากับลบ 0.3 วิ่งไปตาม แกน x เท่ากับบวก 0.4 ถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นก็เป็นรูปสามเหลี่ยมที่สมมาตรกันเพราะนั้นเป็นไงฮะค่าเซตาก็จะมีค่าเท่ากับค่าอัลฟาถูกต้องไหมฮะจากรูปเราก็ได้ว่าเซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เซตาก็มีค่าเท่ากับ tan อะไรฮะ tan ลบ1ค่าของแกน y ก็คืออะไรครับก็คือ3อะไรฮะ หารด้วยอะไรครับ โทษนะฮะ 0.3 หารด้วยอะไรครับหารด้วย0 จุดอะไรฮะ 0.4 นั่นเองถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะค่าเซตา tan อะไรฮะ tan เซตา มีค่าเท่ากับอะไรครับ tan เซตาก็คือข้ามส่วนชิดถูกต้องไหมฮะข้ามก็คืออะไรครับ 0.3 หารด้วยชิดก็คือ 0.4 ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นค่าเซตาก็มีค่าเท่ากับ tan ลบ1 0.3 หาร 0.4 ถูกต้องไหมฮะในขณะเดียวกันค่าอัลฟามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็มีค่าเท่ากับ tan อะไรฮะลบ1ลบด้วยอะไรฮะ 0.3 หารด้วยอะไรครับ 0.4 ถูกต้องไหมฮะเพราะว่าค่าแกนอะไรครับค่าในแนวแกน y มีค่าอะไรฮะ ต่ำกว่าจุด00ถูกต้องไหมฮะเมื่อวัดลงมาก็จะเป็นลบถูกต้องไหมฮะในขณะที่ทางด้านขวาเมื่อวัดไปทางด้านขวาก็เป็นบวกเราให้ตัวนี้เป็นอะไรฮะบวกให้ x ไปทางด้านขวาเป็นบวกเพราะนั้นเป็นไงฮะ y ที่มีทิศทางลงก็จะเป็นลบอะไรครับ y เพราะนั้นเป็นไงฮะอัลฟาก็จะมีค่าเท่ากับ tan ลบ1ลบ 0.3 หาร 0.4 ค่าเซตาค่าอัลฟามีค่าเท่ากันก็คือมีขนาดเท่ากันแต่มีอะไรฮะ แต่มีอะไรฮะแต่มีทิศทางของมุมต่างกันค่าอัลฟาเป็นไงฮะอัลฟามีทิศทาง โทษนะฮะ ตัวนี้จะเป็นอะไรครับ ตัวนี้จะเป็นค่าอะไรฮะเป็นค่าอัลฟาตัวนี้จะเป็นค่าเซตาถูกต้องไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นอะไรฮะเป็นอัลฟาเพราะว่ามีทิศไปทางด้าน ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกในขณะที่ค่านี้จะเป็นค่าเซตามีทิศอะไรฮะตามเข็มนาฬิกาก็จะเป็นลบเพราะนั้นตัวบนก็จะเป็นอัลฟาตัวล่างก็จะเป็น เซตาโอเคนะฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะ เราคำนวณออกมาเราก็ได้ค่าเซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับจากตรงนี้เซตาก็จะได้ค่าเท่ากับ 36 จุดอะไรฮะ87 องศานั่นเองโอเคนะครับ ผมขอ ฮัลโหล วงไว้แยกไว้ตรงนี้นะฮะจากนั้นเป็นไงฮะ เนื่องจากโจทย์ต้องการหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อนะครับQ3 เพราะนั้นเป็นไงฮะเราก็บวกเวกเตอร์ของอะไรฮะแรงของ Q2 ที่กระทำกับ Q3 กับอะไรฮะแรงที่ Q1 กระทำกับ Q3 เข้าไปถูกต้องไหมฮะวิธีการบวกก็คืออะไรครับเราก็แยกองค์ประกอบของมันออกมาเป็นในแนวแกน x กับ แกน y ถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นแรง F ที่อะไรฮะ Q1 กระทำกับ Q3 ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเนื่องจากมุมที่มันกระทำต่อกันเป็นมุมเซตา ถูกต้องไหมฮะ Q1 กระทำกับ Q3 มุมที่กระทำต่อมันเป็น มุมเซตามีทิศทางเป็นลบถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะค่าแรง F ที่ Q1 กระทำกับ Q3 เพราะนั้นเป็นไงฮะเราก็แยกองค์ประกอบ F แรงที่ Q1 กับ Q3 ออกเป็นในแนวแกน x กับแกน y ถูกต้องไหมฮะ องค์ประกอบในแนวแกน x ก็จะเป็นอะไรฮะ F cos theta ในขณะที่องค์ประกอบในแนวแกน y ก็จะเป็น F sin theta ถูกต้องไหมฮะแล้วก็เขียนเข้าไป เพราะนั้นเป็นไงฮะ ค่าที่ได้ก็จะเป็น 0. อะไรฮะ288คูณด้วยอะไรฮะ cos มุมเซตามีค่าเท่ากับอะไรฮะ 36.87 ก็ cos อะไรฮะ 36.87 ค่ามุมติดลบถูกต้องไหมฮะ คูณด้วยอะไรฮะเวกเตอร์ i ก็คือเป็นอะไรฮะเป็นเวกเตอร์1หน่วยในแนวแกน x ถูกต้องไหมฮะ บวกด้วยอะไรครับบวกด้วย 0.28 คูณอะไรฮะคูณไซน์ลบ 36.87 เราดึงอะไรฮะเราดึง 0.28 ออกมานอกวงเล็บก็จะได้เป็นอะไรฮะก็จะได้เป็นไซน์อะไรฮะ 36.87 องศา j ถูกต้องไหมฮะค่านี้ก็เป็นค่าติดลบโอเคนะฮะจากนั้นเป็นไงฮะเราก็แยกองค์ประกอบของอะไรครับ F ที่อะไรฮะ Q2 ก็ทำกับ Q3 ออกมาในแนวแกน x กับแกน y ก็จะ ได้เช่นเดียวกันก็คือ 0.288 คูณด้วยอะไรฮะ เนื่องจากค่ามุมระหว่างอะไรฮะ FQ2 ที่กระทำกับ Q3 กับแกน x มีค่าเท่ากับอัลฟาเป็นค่าบวกแล้วก็แทนค่าเข้าไปก็เป็นอะไรฮะเป็น cos อะไรฮะ 36.87 องศา i บวกด้วยอะไรครับบวกด้วย sin มุมเป็นอะไรฮะบวก 36.87 องศา j ถูกต้องไหมฮะจากนั้นก็จับ2ตัวนี้มารวมกันเพราะนั้นเป็นไงฮะซิกมา f หรือแรงลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ0 จุดอะไรฮะ288คูณด้วยอะไรฮะคูณด้วย cos อะไรฮะ cos ลบอะไรฮะ 36.87 องศาบวกด้วยอะไรฮะ cos บวกอะไรฮะ 36.87 องศาถูกต้องไหมฮะ เวกเตอร์อะไรครับเวกเตอร์ i บวกด้วยอะไรฮะบวกด้วย sin อะไรครับ36ลบอะไรฮะ 36.87 องศาบวกด้วย sin อะไรฮะ 36.87 องศา คูณด้วยเวกเตอร์ j นั่นเองมันนั้นเป็นไงฮะเนื่องจากไซน์ลบกับไซน์บวกเป็นไงฮะมุมเดียวกันจะมีค่าอะไรครับมีค่าบวกและลบเพราะนั้นสองค่านี้ก็คืออะไรครับเมื่อบวกกันก็จะได้เป็น ศูนย์ถูกต้องไหมฮะจากอะไรครับ วงกลม1หน่วยเราจะพบว่าค่าเป็นไงฮะค่า cos ของมุมอะไรฮะของมุมบวกและลบเป็นไงฮะ มีค่าเท่ากันเป็นค่า ตำแหน่งนี้ถูกต้องไหมฮะโดยที่เป็นค่าอะไรครับ เป็นค่าบวกถูกต้องไหมฮะ ค่าในแนวแกน x เป็นอะไรฮะเป็นค่า cos ค่าในแนวแกน y เป็นอะไรฮะเป็นไซน์ในขณะที่เป็นไงฮะที่มุมลบเป็นไงฮะค่านี้จะได้ค่าเป็น บวกในขณะที่โทษนะฮะค่าของไซน์ที่มุมเป็นบวกก็จะได้ค่าบวกในขณะที่ค่าของไซน์ในมุมที่เป็นอะไรฮะมุมเป็นลบค่านี้ก็จะได้เป็น ลบเพราะนั้นเป็นไงฮะเนื่องจากเป็นมุมเดียวกันเพราะนั้นเป็นไงฮะสองตัวนี้มีขนาดเท่ากันแต่มีเครื่องหมายตรงกันข้ามกันเมื่อจับมาบวกกันก็จะเป็น0โอเคนะเข้าใจตรงนี้นะเดี๋ยวผมขอลบตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ได้ค่าซิกมา f มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ซิกมา f ก็มีค่าเท่ากับ 0.288 คูณด้วยอะไรฮะ cos ลบ 36.87 บวก cos 36.87 ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ 0.8 บวกอะไรฮะ 0.8 คูณด้วยเวกเตอร์ 1 หน่วยในแนวแกน x ก็คือเวกเตอร์ i ถูกต้องไหมฮะจากนั้นก็เป็นไงฮะ 0.288 คูณ 0.8 บวก 0.8 ก็คือ 0.288 คูณ 1.6 ก็ซิกมา f ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เพราะนั้นซิกมา f ก็มีค่าเท่ากับอะไรฮะ 0.46 i ก็คืออะไรครับถ้าเราเข้าไปดูในอะไรฮะเข้าไปดูในรูปที่เราเขียนเราก็จะพบว่า เป็นไงฮะ ขนาดของ แรงลัพธ์ก็จะเป็นไงฮะ ขนาดของแรงลัพธ์ก็จะเป็นแรงที่อยู่ในแนวแกน x ถูกต้องไหมฮะมีขนาดเท่ากับอะไรฮะ 0.46 นั่นเองโอเคนะฮะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ